สวัสดีค่ะทุกคน ไหนๆคลิปที่แล้ว Paa Muakdang ก็พาเพื่อนๆ มาชมบ้านน้อยกลางสวนในฝันกันแล้วค่ะ ก็เลยจะเล่าต่อให้ฟังว่า เราสองคน Paa Muakdang กับคุณสา ได้ตัดสินใจซื้อบ้านน้อยหลังนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ถึงจะเป็นเพียงบ้านหลังน้อยๆ อยู่กลางสวนรกๆ แต่เราสองคนก็ภูมิใจค่ะ Paa Muakdang เริ่มต้นมาอยู่ออสเตรเลีย ด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ พร้อมด้วยลูกชายเล็กๆอีกสองคน มาแต่งงานอยู่กินกับคุณสา ซึ่งแกก็มีแต่ตัว ไม่มีบ้านไม่มีงานด้วยซ้ำในตอนนั้น แปดปีที่ผ่านมา เราดิ้นรนด้วยกันมา อย่างทุลักทุเล อย่างล้มลุกคลุกคลานกันเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ในที่สุด ก็ถึงวันที่เราจะให้รางวัลตัวเองค่ะเพื่อนๆ นี่คือรางวัลชีวิต นี่คือรางวัลแห่งความเหน็ดเหนื่อยของ Paa Muakdang ค่ะ บ้านน้อยๆกลางสวนหลังนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มาร่วมยินดีกับ Paa Muakdang หน่อยนะคะ ว่าแล้วก็มาช่วย Paa Muakdang ตัดแต่งกิ่งไม้หน่อยค่ะเพื่อนๆ ไอ้ที่รกๆเนี่ย เราต้องตัดลงหน่อยแล้วค่ะ
ถ่ายข้างหลังก็ได้ ไอ้ตัวนี้ใช้ดีมากเลย มันยาวดีไง เนี่ยทยอยตัดทุกวันทุกวันมันก็งอกขึ้นได้แล้ว เห็นไหมนกเก่งไหมนกสามารถตัดได้อะ เดี๋ยวคนอื่นบอกหัวมันไม่เห็นทำอะไร มาวันไหนก็ตัดมาแต่ก็ตัดมันจะงอกไม่ได้นะ จริงๆนกเลื่อยทิ้งได้หมดเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรค่อยๆปิดค่อยไป เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวพอเรา ไม่ใช่อะไรข้างหน้ามันลุ่ม เดี๋ยวนกจะให้แก่งกิ่งมันแห้งนกจะไปหักหักหักแล้วเราเอาดินกบไงแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่เลย เนี่ยเห็นไหมข้างหน้ามันต่ำ แต่ให้ไว้ให้มันผุก่อน นกเหนื่อยมาก เนี่ยดาลิ้นกิ่งพวกนี้ตัดง่ายเห็นไหมเดี๋ยวนกจะซื้อเก้าอี้สนามมาติดแบบแบบฝังขาลงดินน่ะ เข้าใจไหม
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้เล็กๆก็จัดเก็บใส่กระถางตั้งไว้หน้าบ้าน เหนื่อยไหม เหนื่อย หอบแฮกๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มีความสุขค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยให้กำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าหมวกแดงจะพาลุยสวนหลังบ้านค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย